สวัสดีครับผมอั๋นจากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ ตัวแทนจำหน่ายยีนแบรนด์ไทยของแท้นะครับตัวนี้นะครับมารีวิวตัวกูปี สิบสี่ ออนนะครับตัวนี้เป็นงานผ้าผสมยืดครับเป็นงานตัวใหม่สุดนะฮะที่เข้ามาตัวนี้ครับแบรนด์กูปีป้ายหนังแท้หนังวัวฟอกฝาดครับหนาอยู่ที่ สอง มิลสอดเข็มขัดด้านหลังหูเข็มขัดครับทางแบรนด์จะเย็บเป็นงานหูคู่แบบนี้นะครับ งานเย็บด้านหลังครับจะเย็บเดินด้ายสามเส้นย้ำกระเป๋าครับ และตัวนี้ครับกระเป๋าหลังครับจะเน้นเป็นงานปักลายครับจะเป็นงานปักสองสีนะครับปักได้ด้ายขาวกับด้ายสีน้ำเงินรวมกันครับเนี่ยฮะสวยนะครับตัวนี้ นะครับกระบอกเล็กจะเป็นงานกระเป๋าทรงโอ่งครับนะฮะจะออกโค้งๆด้านข้างส่วนกระบอกตรงครับ จะเป็นงานกระเป๋าตัดตรงแบบนี้เลย นะครับตอนนี้พ่อค้าใส่อยู่ตัวนี้เป็นงาน เอว สามสิบสองกระบอกตรงครับ นะครับ เอว สามสิบสองกระบอกตรง นะครับตัวนี้เลย นะครับ สวยนะครับเป็นงานผ้าผสมยืดครับผ้าจะออกยืดนิดๆนะครับจะให้ตัวหน่อยๆใส่สบายครับไม่หนาไม่บางนะครับตัวนี้เป็นงาน สิบสี่ ออน ริมแดงครับนะครับจะเย็บลูกโซ่ทั้งตัว นะครับแบบนี้เลย งานเย็บด้านใน นะครับตัวงานนะครับทางแบรนด์จะใช้กระดุมนะครับตัวนี้กระดุมเป็นงานกระดุมทองเหลืองปั๊มแบรนด์ครับ เป๊กหมุดครับเป็นงานทองเหลืองปั๊มแบรนด์เหมือนกันนะครับกระเป๋าเล็กครับเป็นงานซ่อนริมอยู่ด้านใน นะครับเป็น basic เลยครับกางเกงนะฮะทุกรุ่นนะครับจะมีเอกลักษณ์ detail ที่ เหมือนกันนะครับกระเป๋าด้านในครับสกรีนแบรนด์กุปี นะครับตอนนี้พ่อค้าใส่อยู่อย่าลืมนะฮะเป็นงานทรงกระบอกตรงเดี๋ยวผมจะใส่กระบอกเล็กให้ดูด้วยนะครับแบบนี้ สวยครับ ใส่สบายเลยตัวนี้ทางแบรนด์จะมีแพ็กเกจไปด้วยครับเป็น ซองยีนใส่โทรศัพท์ครับผลิต เอว ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสี่ครับมีสินค้าพร้อมส่งนะฮะตัวนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมต่อครับอันนี้กระบอกเล็กนะครับ นะครับทรงกระบอกเล็กพ่อค้าใส่ เอว สามสิบสองนะฮะกระบอกเล็กกระบอกตรงใส่สามสิบสองหมดเลยครับ ตัวนี้ปลายขาเจ็ดนิ้วครับผ้าผสมยืดใส่สบายๆนะครับทรงสวยครับ ทรงก็จะเป็นงานทรงมาตรฐานอยู่แล้วแต่ว่าตัวผ้าจะเป็นงานสิบสี่ออนผสมยืด นะครับอย่างที่บอกครับเน้นใส่สบายครับตัวนี้ นะครับสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับพ่อค้าลงตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยละ เย็นนี้เจอกันในไลฟ์ครับขอบคุณครับ